สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CAR Magazine Thailand ทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับ Mitsubishi Xpander HEV กันนะครับ สำหรับขุมพลัง Hybrid 1.5 เตรียมเปิดตัวครั้งแรกในโลกนะครับ ปีนี้ปี 2024 คาดว่าจะเปิดที่ประเทศ ซึ่งเป็นฐานการผลิตอยู่ที่อินโดนีเซียนะครับ จะมีรายละเอียดอย่างไรนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันได้ภายในคลิปนะครับ สำหรับ Mitsubishi Xpander นะครับเพื่อนๆ เป็นรถยนต์แบบ Sub-Compact Minivan 7 ที่นั่งนะครับ ถูกพัฒนาขึ้นด้วยเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของกลุ่มลูกค้าแนวครอบครัวเป็นหลัก และก็ตลาดของเขานะครับก็คือในโซนอาเซียนในบ้านเรานี่เองนะครับ นับตั้งแต่เปิดตัว Xpander นะครับ ก็ได้รับความชื่นชมและมีกระแสตอบรับจากผู้บริโภคเนี่ยทั้งในประเทศไทยแล้วก็ตลาดเอเชียเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ เพื่อรักษาความนิยมที่มีอยู่อย่างล้นหลามนะครับ ทาง Mitsubishi Motor เองก็ตัดสินใจเสริมทัพด้วย Xpander Cross ออกมานะครับ ซึ่งเป็นรุ่นยกสูง มาพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งรอบคันในปี 2019 แล้วก็ยังออกรุ่นปรับโฉม Minor Change กันออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ และล่าสุด Mitsubishi Xpander นะครับ เตรียมปล่อย Xpander HEV ขุมพลัง 1.5 Hybrid ออกมาในปี 2024 นั่นก็คือปีนี้นะครับ และนี่เองนะครับเพื่อนๆ เพื่อเป็นการสร้างจุดขายให้กับ Xpander ท่ามกลางตลาดที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับ ทาง Mitsubishi เองจึงต้องเตรียมเปิดตัว Xpander HEV หรือว่า Hybrid นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการความประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับ ทางด้านรายละเอียดของขุมพลัง Xpander HEV นะครับ ยังไม่มีการยืนยันออกมาณปัจจุบันอย่างแน่ชัดนะครับ คาดว่าจะเป็นการนำเอาพื้นฐานเครื่องยนต์ 4A91 นะครับบล็อกปัจจุบันนี่แหละ มาพัฒนาต่อยอดให้ทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า และก็แบตเตอรี่ของระบบไฮบริดนั่นเองนะครับ พร้อมทั้งปรับจูนให้เน้นทางด้านความประหยัดน้ำมัน และลดการปล่อยมลพิษเป็นหลัก ปัจจุบันนะครับ Mitsubishi Xpander เนี่ยใช้ระบบขับเคลื่อนเครื่องยนต์รหัส 4A91 เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร พร้อมระบบวาล์วแปรผันนะครับ ให้กำลังสูงสุดที่ 105 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที มีแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 141 นิวตันเมตร ที่ 4,000 รอบต่อนาที ใช้เกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะครับ ขับเคลื่อนด้วยล้อหน้า ขุมพลังชุดนี้นะครับมีผลงานอยู่ในระดับกลางๆนะครับของ MPV Mini 7 ที่นั่ง ทั้งในด้านอัตราเร่งนะครับ แล้วก็อัตราสิ้นเปลือง และทาง Car Magazine ของเรานะครับ คาดว่านะครับก็คืออย่างที่กล่าวไปนะครับ ว่าจะใช้เครื่องยนต์ตัวนี้แหละ มาพัฒนาต่อยอดโดยการใส่มอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไป พร้อมด้วยแบตเตอรี่ คาดว่านะครับจะได้กำลังนะครับแรงต้นเพิ่มขึ้นนะครับ และก็ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม ผมว่าน่าจะ work อยู่ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Mitsubishi Xpander HEV ตัวนี้นะครับ ทางด้านรูปลักษณ์ภายนอกและก็ภายในของ Xpander HEV นะครับ ทางเราคาดว่าจะไม่ฉีกไปจากรุ่นปกติที่ใช้อยู่ปัจจุบันมากนักนะครับ จากภาพสไลด์นะครับ ด้านหน้าเนี่ยยังคงติดตั้งชุดไฟแบบ LED เช่นเดียวกับ Xpander Cross Minor Change แต่อาจมีการปรับรายละเอียดนะครับตรงช่วงกระจังหน้า แล้วก็อาจจะใส่โลโก้นะครับ HEV หรือว่า Hybrid เข้าไปนะครับ แล้วก็คาดว่าภายในห้องโดยสารก็คงจะเปลี่ยนแปลงแค่เล็กน้อยเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะมีการเพิ่มฟังก์ชันแสดงการไหลเวียนพลังงาน Energy Flow นะครับ เพื่อจะได้รู้สภาพของแบตเตอรี่นะครับว่าแบตหมดหรือยัง แล้วก็หน้าจอแสดงการปล่อยกำลัง power meter นะครับ บริเวณหน้าจอชุดมาตรวัดแบบ LCD ขนาด 8 นิ้วเข้าไปด้วยนะครับ ก็อาจจะมีการปรับปรุงช่วงคอนโซลเนี่ยแหละครับ เรื่องมาตรวัดต่างๆ เมื่อมีระบบมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ก็ต้องมีส่วนตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับ สรุปง่ายๆนะครับเพื่อนๆสำหรับ Mitsubishi Xpander HEV หรือว่า Hybrid เนี่ย จะถูกเปิดตัวครั้งแรกในโลกเนี่ยที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ อันเป็นตลาดหลักและก็ฐานการผลิตหลักณปัจจุบันนะครับ แต่ว่าในช่วงต้นปี 2024 นะครับ ก็คิดว่าณเวลานี้กำลังเดินสายพานการผลิตอยู่นะครับ ส่วนในประเทศไทยของเรานะครับ ก็จะเปิดตัวตามหลังจากอินโดนีเซียนะครับ เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ซึ่งในบ้านเราเนี่ยตลาดของ Xpander เนี่ยถือว่าเป็นตลาดหลักเลยก็ได้ และการเปิดตัวเนี่ยจะต่อจากอินโดนีเซียไม้2เลยนะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปนะครับ ก็ทางด้านขุมพลังเนี่ยถ้ามีการอัปเดตมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปนะครับ น่าจะได้กำลังเพิ่มขึ้นนะครับ ถือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจมากๆสำหรับ Mini MPV 7 ที่นั่งนะครับ แนวครอบครัวและเป็นระบบ Hybrid HEV ด้วยนะครับ น่าสนใจมากๆ ทางด้านราคานะครับ ผมว่าน่าจะแตะไปอยู่ที่1.4 ล้าน 1.5 ล้านเลยนะครับ อันนี้เป็นราคาคาดเดานะครับ เพราะว่ามีการเพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไป เพราะปกติเนี่ยราคาก็อยู่ประมาณ ถ้าเป็นตัวปกติก็อยู่ประมาณ 900,000 ไปปลายๆถึงล้านต้นๆแล้วนะครับ ถ้าใส่ระบบมอเตอร์เข้าไปมี1.4 ล้าน 1.5 ล้านแน่นอนนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับต้องจากลากันไปก่อน ฝากกด Subscribe ช่อง Car Magazine Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ